สวัสดีครับ วันนี้ก็ เอาสาระ มาฝากเช่นเดิมนะครับ ในยุคที่ ข้าวของก็แพงขึ้นนะครับ อะไรก็แพงไปหมดนะฮะ แม้แต่น้ำยาล้างจาน อันนี้ก็ เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะฮะ มันยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมเอาผมใช้ยี่ห้อนี้ประจำ เดี๋ยวผมจะมา แชร์ประสบการณ์ตรง อืม เกี่ยวกับนี่เลย น้ำยาล้างจาน อ่า ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ช่าง แต่อันนี้แนะนำไปในเรื่องของ ครัวเรือนนะครับ ในครัวเรือนนะฮะ หรือจะในร้าน อาหารก็ได้ คือเราอ่ะ อาจจะยังไม่ไม่เคยฮะ ไม่เคยทำ แต่อย่างผมเนี่ยผมลองมาแล้ว ทุกอย่างที่ผมมาลงให้เป็นสาระประโยชน์เนี่ย ผมจะลองมากับตัวเองหมดแล้วฮะ คือตัวเนี้ยฮะ ส่วนมากเราก็จะฉีกเลยแล้วเราก็ จะใช้เลยใช่ไหมฮะ แต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่า มันเพิ่มปริมาณได้ครับ เราผสมน้ำเข้าไปได้นะฮะ หนึ่งในสาม สามเนี่ย เราก็ใส่น้ำไปสักส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้นไปอีกได้ มันก็ยังคงที่จะล้างสะอาด เช่นเดิมนะฮะ และล้างดีเผลอๆดีฝ่าด้วยที่ผมทดลองมานะ อ่า มันจะล้างดีฝ่าด้วย เพราะเป็นน้ำยาล้างจานบางยี่ห้อเนี่ย ที่คนไทยนิยมเลยเนี่ย ถ้าเราไม่ผสมน้ำเลยผมลองนะ ไปล้างเนี่ยมัน มันจะล้างน้ำเปลืองมาก เพราะบางทีมันยังลื่น ลื่น ลื่น มันไม่หนืดหนืดมือนึกออกไหมฮะ แต่ถ้าเราผสมน้ำเข้าไปนะฮะ โดยที่ว่าเจือจาง แต่ว่าไม่ได้เจือจางซะจนแบบ เจือจางมากนะ อันนี้เจือจางแบบ พอประมาณอ่ะ หนึ่งในสามอะไร สามก็แบ่งออกมาหนึ่ง อ่า มันจะ ล้างจานได้พอดีมาก แล้วก็เพิ่มปริมาณให้เราด้วย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ให้มันข้นเข้มข้นขนาดนั้นนะฮะ เพราะในครัวเรือนเรามันก็มีแค่ คืออย่างครัวเรือนเนี่ยเต็มที่จานนึงก็ประมาณเจ็ดแปดใบแค่นั้นเอง แก้วน้ำอะไรบ้างช้อน เพราะฉะนั้นผสมไปฮะ มันจากที่เราเคยใช้ได้หนึ่งอาทิตย์ ถ้าเราผสมไปเราจะเพิ่มไปอีก สิบสอง สิบสาม วัน หรือเผลอๆสองอาทิตย์ได้เลยครับ มันก็เป็นการประหยัดอีกชนิดหนึ่ง โดยที่ว่าไม่ได้มีผลกระทบ กับการล้างมาก ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ของผมเอง ก็จะมาแชร์กันว่า เนี่ยสิ่งที่ผมทำมา ผมลองทำมา ประมาณสักหกเจ็ดเดือนแล้วนะที่ผมผสมมาแต่ก่อนผมก็ไม่เคยผสมหรอกผมก็ซื้อมาผมก็ใช้เลย ทีนี้ผมว่ามันรู้สึกลื่นๆไงมันล้างน้ำมันเปลืองน้ำมากไม่ยอมมันไม่ยอมหนืดสักทีอ่ะ ผมก็เลยจะทำยังไงดีก็เลยลองมาผสมดู พอผสมเข้าไปมันมันลงตัวพอดีเลยฮะมันจะโอเคเลย ผสมน้ำเข้าไปเนี่ย อ่ามันจะพอดีเป๊ะเลยล้างคือเราล้างจานจานก็สะอาดมือเราก็ไม่ต้องลื่นมากมันก็ล้างง่ายมันก็ไม่ทำให้เราไม่เปลืองน้ำด้วย เพราะยุคนี้อะไรมันก็แพงไปหมดนะครับอะไรที่ประหยัดได้เราต้องทำนะครับ ประหยัดได้เล็กๆน้อยๆแต่สำหรับท่านใดที่ มีเงินเหลือใช้แล้วก็ไม่เป็นไรฮะนี่ผมแนะนำสำหรับคนที่ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะฮะ เพราะว่ามันจะลดไม่ได้ลดแค่น้ำยาล้างจานอย่างเดียวนะที่เราใช้ปริมาณเพิ่มได้ มันทำให้น้ำประปาเราลดลงด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องล้างนาน โอเคครับเดี๋ยวมี อะไรสาระประโยชน์ใหม่ๆก็จะเอามาแชร์กันต่อครับผม